สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
แก่ท้องแทนพอดีเลยคือ
ซีโอ๊ดเยาว์ชาแนลนะคะวันนี้พานิลุยมาหาหมอพี่น้อง
เป็นเป็นสี่ห้ามือเศร้านี่ก็สี่ห้า
โอ้ยเป็นชอบหาแพ้วเผา
อ้วก
สรุปอันเสียทองแท่นแพ้วเผา
เศร้า บ่ได้อีหยังความดันอีหยังปกติปกติเบิดได้แต่ยาห้ามหัก กับยาแก้
เป็นโทรบอกอาการกันพี่น้อง คือดีแต่แพ้วเผาไม่ผู้แพ้ทองแท่น
ไว้ผัวกับแพ้ผัวกินตำกล้วยตำสมมาสั่น
ผัว
ราแพ้วผ้าไม่แต่กินกับนอน
พี่น้องสรุปอันว่าเป็นอีหยังหมอว่านั่นความดันปกติ
อยู่ไสน่ะสิมาหรอบ่
อิหยังกับปกติเบิดนะคะ
มื้ออื่นกูก็แม่ว่าสิพาลูกมาเล่นน้ำอยู่
สรุปอะไร ทุกอย่าง ปกติหมดนะทุกคน
มื้ออื่นกูก็แม่ว่าสิพา
ไปค่ะขึ้นรถ
จ้าจ้า
อันพานิลุยมาหาหมอมาส่งนิลุยไว้นี่แล้วโอดกับกลับไปหับตาตาอยู่โรงพยาบาล ไปค่ะ แพ้ท้องเช้าแพ้ท้อง ไปเกิดทางใด ทางคุณสิ
สารก็สิบ่อยู่ทางคุณบ่กูว่าอีหลีอยู่นี่อีหลีอีห่ามึง
เอาไอ้ตาลอย่าไปพุ่น มาเป็นอีหยัง
ความดันปกติก็พอกับบ่เป็น
ฮะ
หมอให้ยาห้ามหักกับยาแก้วิ่งมา
โอ้ย
เฮ้ยแพ้ท้องล้านเปอร์เซ็นต์
แพ้
กินยาแก้แพ้กันแล้วเนาะแต่สั่น
ล้านเปอร์เซ็นต์รวด
จะมาหาหมออย่าง
เอา ความดันเหี่ยปกติบ่ตาตา
กันแพ้
เอาก็เป็นกระเพาะมันก็ต้องแน่นท้องหมอ
เออ
แพ้ท้องแพ้ท้องนี่ดิ
ว่า
กระเพาะกระเพาะนี่มันสิแน่นท้องมันสิอืดท้องแต่ว่านี่บ่เป็นหยัง
มันต้องจุกต้องแน่น
แพ้ท้องแทนหมู
ได้แต่ยาหาอันนั่นเด้ ยาหามหากแหม
หาผ้า
ไปซื้อยาแก้แพ้ยาแก้แพ้จะมีไปกระปุก จักบาทได้ค่ายานี่
สองร้อยห้าสิบจ้า
สองร้อยห้าสิบ
อู้ยยาแก้แพ้เม็ดละบาท
ไปร้านทองไงเด้อ
ฮะร้านไหนร้านร้านทำไมนะบ่
ร้านใดนี่ด้วย
นั่นนี่ล่ะ
สายแขนขาดแค่ตรงบ่เสียเมื่อคืนนี่
โอ้บ่
ไปแขนไป
นี่ล่ะ
อันมึงเนี่ย
มันแน่นบ่
อืม
เออมันแน่นแขนคนบ่
บ่หนหวยพร้อมหากเมื่อคืนนี่ดึงขนตาฟาดออกเบิดหนหวย
เออ เออ
แทนท้องแทนหมูเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยล่าสุด
ยังคอเดียว
เอื้อยม่านลูกสามคนสี่คนกับบ่แพ้แทนจังเถื่อนาริตากับบ่แพ้
ไปหาหมอ เออ เอออันนี้สิเป็นผู้ชายอีหลีเหรอ
เป็นกระเทย
ห่วย ไม่รู้เลย ไม่ไงมันแพ้แทนนี่แม่นมาแล้ว
อ๋อก็เป็นผู้ชายก่อนแม่เนาะออกมาก็ได้ก่อนสิเป็นอีหยังก็ได้
เออ เป็นโตเกียวซะก่อนละ
บ่อยากให้มันเป็นพระเอกหมอลำ
เออ
เออพี่น้องล่าสุดตรวจเบิ่งหมอจนถามว่าอันปวดหัวบ่นั่นนั่นนี่บ่คันปวดหัวนี่สิเป็นไมเกรนนะความหมายคันปวดหัวนะฮะ
หัวก็บ่ปวด
เออหัวก็บ่ปวดอิหยังก็บ่เป็น หมอก็เลยให้แต่ยานั่นล่ะมา <laughs> ก็เลยว่าได้สองยาซ้ำนี่บ่ค่ะค่ะว่าซั่น เจ้าของเพลงไหนสัน
ไปไหมวันศุกร์หมอเขาอันอัน
บ่ได้ไปล่ำน้ำหมูนะมึง
หมอมันตรวจต่อกัน
มาคำสมได้จังไง
ที่นี่ผู้หนึ่งตรวจนัดไปอันหม้องหนึ่งผู้หนึ่งก็นัดมาหม้องหนึ่ง
หมอโยนเคสด้วยกันนะ
เออมันตรวจต่อกันคือบ่มัน
เขานัดเวลาใด
อันไหน
หมอโยนเคส
ไม่อันนี้มันมาฟังผลเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรเรามาตอนไหนก็ได้ใช่
โอ้
เหมือนหมอโยนเคสให้กันน่ะคนละคนนะ
แต่ว่า เขารับเคสต่อกันจั่งซี้แหมเพราะว่าหมอเขาเข้าคนละมื้อ
โอ้โอ้ อ๋อหมอรับเคสต่อกัน
ทีนี้พอมามื้อนี้เอ้าเพิ่นว่าคือได้นัดมาพี่เพิ่นว่า
เออ
เป็นวัณโรคทำไมไม่นัดไปคลินิกวัณโรคเพิ่นว่า
เออ
อืมหมอ
เอ้า ฉันก็งงบัดนี้ฉันก็ไปนั่ง
กะเจ้านัดข่อยข่อยก็มาพี่ตัวตี
ท่าคราวหนึ่ง
สรุปบานวันศุกร์มาอีก
แม่นวันศุกร์มาอีก
มาไปหาหมอหวานเอาบ่ได้ไปเต้นน้ำหมู่
เพิ่นถามฉันว่าอ่าวันอ่าคลินิกวัณโรคมีนัดไหมมีค่ะวันศุกร์
เอา
งั้นรอไปวันศุกร์เพิ่นว่า
อ้าวมาฟรีที่สาม
มันเป็นหมูแล้ว
แล้วมื้อนี้นัดกูมาหยัง
อันนี้ตนเนาะไปพี่น้อง ซื้ออะไรคะ
นี่เลยสั่ง
ไหนยัง
ของเริ่มเทิมเลยพอเยอะแยะเลย
มาลุงตุงตัง
ลูกชิ้นนะปีกนะ
ไปเบิ่งดูในรถมีอย่างเนี่ยเบิ่งรถนั่นเหรอ
ตีนไก่นะ
ซื้อของต่อนะคะพานี่เลยมาหาหมอพาตาตามมาหาหมอแล้วก็มาซื้อของซื้อของต่อค่ะ
อ๋อไม่คนหรอก
เอาเปิดว่าได้มาบัง ซื้อของไปปาร์ตี้เหมือนแรกนะคะ นี่ลุยจะจัดอ่า ปาร์ตี้เล็กๆให้เด็กๆอ่าแดนเซอร์ทีมงานประกวด ประกวดอ่ะนพมาศควันหลงนพมาศ ได้อะไรบ้างคะคุณพ่อ
นี่ครับ
กุ้ง
กุ้งสองโล
หมูก็ใส่
หมูใส่
หมูก็
หัวใจและไข่หลัง
ยังไงก็ใจยังหัวใจและใครหลังขึ้นอย่าง ไปค่ะพี่น้องกลับบ้านกันนะคะ ถึงบ้านแล้วครับยังก็หอบคือเป็นตะมากค่ะแค่นั้น
ฮะ
คือเป็นตะมากกัน
บ้าบ่ขนลงขนของลง
โอแมนดอก
โอ้ยบอกไป
สาบานว่ามากินหมดแล้ว
พอกิน
จ้ามากินหน่อย
งานเกี่ยวเขาเขาแล้วพอกินแล้ว
นี่พี่น้องเบิ่งกับข้าวนะคะ เราจะมาปาร์ตี้กันเย็นนี้นะคะ ลูกๆขอมานี่ลุยกันเลยจัดให้นะคะพ่อไปพูดเลย ไปไว้นู่นเลย ลูกๆจัดมานี่ลุยก็เลยเอาลูกๆขอมานะคะ นี่ลุยก็เลยจัดให้นะคะ
แดงมากเลย โอ้
แมน
ไม่ใหญ่จริงนะวิ
เออ
ปาดโท
ไม่ไม่บอสซัมเกิดวันที่สิบสองวันนี้วันที่เก้าไม่ใช่เหรอ
มาร์ค
เอาแล้วโบดอยู่เด็ก
มาร์ค ย่างกันนะ พี่น้องมึง จัดสถานที่แล้วนะคะ
ลงหูเราสองลูก
อีมาร์คแต่งตัวน้ำมูอยู่บ้านนั้น
บ้า
เอ้า
แดง
บ่ได้รางวัลน้ำมูเด้
เงาคือกองเขา
นี่
คนเราคนไทยคนมองง่าคนมั่นใจ
แม่ยุ้ยประกวด รางวัลที่หนึ่งพันหาคนได้ลูก
สร้างพันหา
เอาหนูก็สิว่าคืน พ่มแดงพี่น้อง เอาหนูทำไมล่ะลูก หนูต้องขึ้นนะให้ครูเตอร์แต่งหน้าให้นะ หนูไปเรียกสูตรไป ไปเรียกสูตรเด้ออ้าวบักทูมันมายางพร้อมแดงก้อนมูละนี่ กำลังจัดสถานที่นะคะ จัดสถานที่อันประกวดมือแรงพี่น้องลูกๆคนขอมานี่ลุยก็เลยจัดให้ลูกๆว่าลอยกระทงมือมือคืนนี่เพิ่นเขาเจ้าพากันไปงานเนาะทีมงาน ไปงานหมดเลยเพิ่นบ่ได้พากันอ่าขึ้น เวทีบ่ได้พากันลอยกระทงสินะพี่น้องเพิ่นพากันเลยพากันอยากประกวด อยากประกวดนะคะ
มานี่
นี่ลุยก็เลยจัดให้ลูกๆ วันนี้นะคะก็ทำหน้าที่เป็นอ่าพลขับ โอ๊ตบุญดอกเป็นคนขับ โอ๊ตเย้าโอ๊ตเย้าไปนั่นมาซื้อโอ๊ตเป็นคนขับนะคะ พานี้ลุยไปหาหมออ่าสรุปอาการก็คือคุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพิ่นกะ เพิ่นกะว่าบ่เป็นหยังนี่พี่น้องเพิ่นกะหายมาแค่ยาหามหากแล้วก็ยา ยาแก้แพ้ เท่านั้นนะคะบ่ได้ให้อิหยังเลยเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยังมาที่นี่เพิ่นมาเอายาไปกินลองเบิ่งคันบ่ไข้จังมาหาหมออีกนะคะ สรุปเพิ่นว่าต้องแพ้ท้องแทนแทนอันหมู่ฮักเพิ่นแน่นอนเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราก็พานิลุยแล้วก็ตาต้าไปหาหมอนะจ๊ะน้องตาต้าก็จะไปหมอนัดวันศุกร์สิได้ไปไหมวันศุกร์มีเอาเสลดไปส่งหมอให้ซื้อนะคะหมอก็จะตรวจถ้ามันบ่มีเชื้อแล้วเพิ่นก็จะลดยาลงสินะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่แบ่งมามาคนของ
สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มามาบ้านไหนเดี๋ยวน้องโม่สิคนในเบื้องเลยผู้เดียวเลยสองสองสองกระมังเลยเอาเลย
ผู้เดียวรถเบิร์ดหันรถ
ได้ปะ ได้
นี่ได้พูดพูดพูดเวิ้งที่ล่ะ
เอาไปไว้ใส่ คุณนะครับไปข้างหลัง
บอบ
กลัว
เอาไปเอาไปแซ่เอาไปแซ่ก่อน
กลัว
เพราะมันเป็นน้ำแข็งไปแซ่แล้วก็ไปหมัก
นี่ว่ะ
นี่นี่พลังหลายแท้เด้พูดพูดพูดไปแล้วพูดพูดพูด สำหรับคลิปนี้นะคะภารกิจวันนี้ก็สำเร็จรุ่ร่วงพาเอ่อคนบ่สบายไปหาหมอทั้งนี้ลุยทั้งตาตานะคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลด้วยนะคะรักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะคือเท่าเด้อ บางนี่เพื่อน คือโยนเขาเลย
แต่ปหกมีแต่ปหก
มันโยนเตะหน่อยเลยเห็นบ่
ปหก
อืมแต่ที่ตนเนาะ
มีผู้เดียวในห้องก่อนหมู่เลยปหก
คือแต่ที่ตนเนี่ยเกิดมากกับเท่ารถ
สูงเรียงดิ
โชคดีเนาะ เจ้าหนาคือพอเจ้าง่ายพอเจ้าก็ยังเป็นหย่นยนมองนี่
อืมไอ้พอก็เป็น
เจ้าชู้คือพอพอ แม่นวะ
หมา
ฮะมันเขียวมัน
สู้หรอก
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ